ฮะ
เจ้าดอกแค
เฮ็ดจั่งใดเอา
ต้อยออก
ดอกแคงามหลายพ่อใหญ่สิต่อยเอาดอกแค เพื่อนค่ะ ดอกแคสวยงามโพดพ่อใหญ่สิต่อยเอาดอกแค ดอกแคก็สวยงาม รถเพิ่นมาอัด อัดใบอ้อย พ่อใหญ่ต่อยดอกแค รู้จักบ่ค่ะต่อย ต่อยแล้วเอามาไว้ทั้งพี่ก็ได้ ป๊าดหน่วยไหม เป็นตาสะออน หน่วยดอกแค อู้ย พู้นน่ะ ดอกใหญ่คัก ค่ะ เคยเห็นบ่ค่ะ ดอกแคดอกบักใหญ่ นี่หน่วยหมากแค หน่วยอ่อนนะเพิ่นก็เอาไปนึ่งใส่ปลาได้ โอ้ สวยสวยสวย
อ่ะ เก็บออกก่อน ดึงออกก่อนยามนั้นค่อยไป
เพิ่น
ฮ้อนเอา
มีแต่งามๆค่ะ โอ้ยเหีย มิ่นเอา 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 หน่วยย่อยยาบยาง หน่วยดอกแค โอ้ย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  งาหนึ่งใหญ่ๆเลยนี่ งาหนึ่งใหญ่ๆเลย เบิ่งผู้ใดเคยเห็นหน่วยดอกแคบ่ หน่วยดอกแค พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มิ่น มิ่นรอบเลย โอ้ย โอ้โอ้โอ้ พ่อใหญ่หมิ่นดอกแค หมิ่นดอกแคแบบทุ่งนาบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ มาหมิ่นดอกแคจ้า ไปแกงกันเด้อค่ะ